ดูก่อนที่จะติดจองคันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยเวลสผ่อนหมื่นมีอยู่จริง MPV 7ที่นั่งคันนี้นะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์ 0, เลขใหม่หลักหมื่นนะคะเข้ามาใหม่สดสร้อนร,ร,รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะรอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่เอทุกท่านนะคะมาเจอกับน้องกิ่งเช่นเคยนะคะที่ช่องเพชรยนต์ชาแนลนะคะวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่เซรีไทย68แยก1เขตบิณบุรีกรุงเทพแน่นอนว่าวันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่ส,ยสวยๆมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์ด้วยอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตแนะนําเลยคันนี้นะใครอยากได้รถ MPV 7จที่นั่งผ่อนหมื่นต้นรอชมคลิปเต็มในคลิปนี้เลยค่ะพี่ขาคันนี้นะรถเข้าใหม่ t 1ต ตัวพรีเมียมรุ่นท็อปเลยปี2023คันนี้นะคะสีดำสวยๆรถมือเดียวประวัติศูนย์แล้วมาดูโครงสร้างรถมือเดียวประวัติศูนย์ที่โครงสร้างดีนะคะโครงสร้างดีไม่มีพิกความชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องการันตีในเรื่องของโครงสร้างเลยมาดูใกล้ๆคุณพี่ขาปี2023รุ่นท็อปนะคะพี่รุ่นท็อปสีดำกระจังด้านหน้าสีดำสวยๆเลยนะคะตัดโครเมียมให้เป็นลวดลายดีไซน์ของรุ่นท็อปคันนี้เลย ไฟตัดบอกมีมาให้แล้วนะคะไฟ d a y ์ไทม์ร n นนิ่งไลท์มีมาพร้อมเลยไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีเล้าไม่มีระอองน้ำคาบเหลืองเลยพี่ขานะคะตัวไฟตัดบอกนะคะครอบคมเมี่ยมมาให้สวยๆเลยตามดีไซน์รุ่นนี้เลยนะคะใครอยากได้รถครอบครัวที่มีระบบเซฟตี้ในเรื่องของการใช้งานนั้นแนะนำเลยคันนี้ มาพร้อมกับราคาตั้งขาย669 0 0 0ันบาทและตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กทูโทนด้วยนะคะนี่เลยสวยๆนะยางปี2022นอดอกยางเหลือแน่นๆคุณพี่ขาและดูโครงสร้างภายในโชค๊คไม่มีเยิ้มไม่มีแตกนะคะสปริงสวยๆเด้งๆเลยนะอันนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ขานะเราเอาไปล้างปรับสภาพบิวให้ใหม่แต่เอามาให้ดูโครงสร้างรถที่เรารับซื้อเข้ามาว่าตัวรถเป็นยังไงสภาพเป็นแบบไหนนะคะนี่แล้ดู โครงสร้างด้านในไม่มีพิความชนหนักนะคะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะรถมือเดียวประวัติศูนย์ราคานี่คือดีมากๆผ่อน1น0 0 0ตลอดสัญญานะลูกค้าประวัติดีนะคะฟรีดาวได้เลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้น2.39%นะตัวประตูนะคะไม่มีตกร่องตกขอบนะคะไม่มีบุบไม่มีแตกร้าวใดๆเลยนะหัวน็อตทุกมุมทุกจุดนะติดแน่นหนาอยู่กับตัวรถคุณพี่นะคะ แนะนำเลยนะใครอยากได้รถ MPV อยากได้รถครอบครัวเจที่นั่งนะคะโครงสร้างดีๆคุณภาพสวยๆแต่เป็นรถที่ฟรีดาวได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนไม่ต้องจ่ายเงินแสนมาหาน้องกิ่งได้เลยค่ะพี่น้องกิ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย68แยก1เขตมินบุรีกรุงเทพรับรองได้เลยว่าได้รถสวยถูกใจรถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะหลังจากที่น้องกิงลงคลิปไปแล้วนะเชื่อว่า หลายท่านต้องติดต่อเข้ามาคันนี้มาไวไปไวแน่นอนคุณพี่ขานะเป็นรถครอบครัวและช่วงนี้ใกล้จะหยุดยาวด้วยนะคะใครหารถใช้งานใครอยากได้รถพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะแนะนําเลยนะสีดํามีคันเดียวเท่านั้นและรถปี2023ี่พี่ขารถใช้แค่ปีเดียวนะราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมากๆคันนี้เราขายอยู่ที่6 6 9 0 0 0 มาดูต่อที่ด้านท้ายนะคะพี่ไฟไท้ายของรุ่นนี้นะเป็นสีแดงทับทิมคาดยาวมาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะตัวไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะสลักโลโกโ้มาให้ครบถ้วนทุกตัวอักษรเซ็นเซอร์มีรอบคันนะคะมีเชื่อมต่อกล้องมองหลังมาให้พร้อมเลยรถครอบครัว7ที่นั่งค่ะคุณพี่แต่ผ่อนแค่หมื่นหนึ่เท่านั้นและดูรถที่ได้นะคะไซส์กว้างนะเหมาะไปได้ทั้ง7คนเลยนะคะบ้านไหนมี สมาชิกในครอบครัวมากกว่า5คนนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานที่อยู่ในกรุงเทพหรือออกต่างจังหวัดนะคะพี่นี่เลยตอบโจทย์ราคาเพียงแค่669,000นะอ่ะและตัวเบาะนะพับได้เผื่อใครต้องการใช้พื้นที่วางของใช่ไหมเราพับลงไปได้เลยค่ะพี่ขา นะแต่ถ้าสมาชิกคนไหนบ้านไหนนะคะที่มีคนเยอะแล้วก็เอาบอกขึ้นมาได้เขายังเหลือพื้นที่ในการวางของสัมภาระให้นะคะพี่ขานะตัวนี้เราสามารถวางของเชิญขึ้นไปด้านบนได้เลยนะคะอันนี้เหมาะมากๆนะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งเลยไซส์ MPV ขนาดเล็กนะคะนี่เลยไม่ก็ไม่ได้เล็กหรอกอยู่ไซส์ประมาณกำล,นะลังนะและพี่ดู คงสร้างตัวรถที่เพชรยนต์เราเอาเข้ามานะคะคันนี้นะรถปี23ไม่ใช่รถพลิกความชนหนักไม่ใช่รถประวัติไม่ดีนะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เกรด A แน่นอนคุณพี่ขาไม่มีประวัติพลิกความชนหนักดูได้จากเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะนี่และไฟแท้ไฟเดิมไม่มีเปลี่ยนถอดนะไม่มีรอยแกะถอดเลยนะคะทุกชิ้นส่วนสเปคเดียวสเปคเดิมโรงงานรอยเม็ดอาร์ชัดเจน ใครจะเข้ามาดูรถพี่เข้ามาได้เลยนะคะร้านเปิดทําการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นและที่สําคัญนะที่น้องกิ่งอยากจะบอกพี่สามารถเอาช่างมาดูรถมาตรวจสอบรถที่เราได้เลยแต่ถ้าไม่อยากไปหาไม่อยากไปเสียเงินพี่ขาเพชรยนต์ของเรามีบริการตรวจรถให้ฟรีแต่เพชรยนต์เราเสียเงินให้ลูกค้านะคะเราใช้ช่างสากลน,นะคะพี่จากเยอรมันเลยนะบริษัทชิกแล้วก็แอปเปลิลนะมาตวรวจให้274รายการถ้ารถเกตดไม่ดีไฟนันไม่ปล่อยสินเชื่อให้นะคะพี่ขา เรามาดูในเรื่องของโครงสร้างนะคะของฝั่งนี้กันหน่อยนะแน่นอนว่ารถเดิมรถสวยหัวน็อตต้องไม่มีรอยแกะรอยขยับค่ะพี่นะคะรอยเม็ดอาร์คหรือว่ารอยแต้มสีรอยคิอยู่ครบทุกจุดเบาะหนังภายในนะคะได้เป็นสีดำ นะแต่เป็นหนังด้านข้างด้านกลางตรงนี้เขาจะเป็นกำรรมะหยี่ให้นะคะล็อกคาซิตได้ด้วยนะล็อกคาซิตได้ด้วยนะคะนี่เหมาะมากๆนะใครหารถอยู่นะคะอยากได้รถเจที่นั่งแต่ไม่อยากผ่อนสูงอยากผ่อนสบายๆทางเราสามารถยืดผ่อนได้ถึง7ปีเลยนะคะผ่อนสูงสุดได้84งวดแอร์หลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะคะแอร์ศาสตร์ถึงด้านหลังแน่นอนไม่ต้องกลัวร้อนนะคะพี่ขา ขนาดเครื่องยนต์ 1,500cc รุ่นนี้นะคะ Toyota v e l o 1.5 p ีเมียมได้เป็นรุ่นท็อปเลยปี2023เลขใไม้ของคันนี้มาดูกันนะคะเรามาดูเลขใไม้กันเลยนะคะอันนี้น้องกิ่งก็ยังไม่ได้ลองเล่นลองอะไรนะ รีบเอามาถ่ายรีวิวก่อนจะติดจองไปก่อนเพราะว่าเซลล์ที่ร้านเรามีอยู่ประมาณ40คนและลูกค้านะคะส่วนใหญ่ก็มาจากทางออนไลน์ทางนั้นเลยก็อยากจะรีบเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะอ่ะโอเคตัวเลขไม์ของคันนี้นะคะไม้หกหมื่นคุณพี่ขาไม่หกหมื่นระบบหน้าจอเป็นระบบแบบดิจิตอลโชว์สัญ,ญลักษณ์สวยงามอักษรทุกอย่างชัดเจนนะคะจอเชื่อมต่อให้มีกล้องมองหลังมาให้เลยนะคะนี่เลย อ่ากล้องรอบคันเลยนะคะคันนี้นะใครที่ขับรถยังไม่แข็งหรือว่ายังไม่ถนัดมีกล้องมาให้นะคะมีกล้องมาให้นะ,ะปุ่ม engine start นะคะจะอยู่ฝั่งตรงกลางคอนโซลแบบนี้เลยระบบแอร์ออโต้นะคะนีจอยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยใหม่ไม่ใหม่ดูเอาละกันนะคะมีกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะคะเป็นกล้องบันทึกหน้านะนะไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเพิ่มเลยนะคะระบบเบรก แบบไฟอ่าระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะมีแผ่นชาร์จวอลเล็ตมาให้ด้วยเนาะและที่สำคัญนะคะรุ่นนี้ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยระบบเซฟตี้ยกให้เลยอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะแอร์แบกมีมาให้ด้วยกัน7ลูกนะและมีระบบในเรื่องของช่วยนะคะอ่ากันเวเวลาเราขับแล้วออกจากเลนนะแล้วก็ควบคุมให้รถเราอยู่ในเลนนะคะเวลารถเราออกจากเลนอ่นะพวงมาลัยเขาจะตีกลับออตโต้เลยนะอันนี้เหมาะมากๆสําหรับใครสายเดินทางใครชอบอ่า เดินทางไปท่องไปเที่ยวนะคะและเหมาะมากเป็นรถครอบครัวเพราะเวลาที่เราเดินทางไกลระบบเซฟตี้เป็นเรื่องสําคัญนะคะเพราะว่ามีลูกเล็กมีเด็กน้อยหรือมอีผู้สูงอายุเดินทางไปด้วยนะคะพี่ขาเราไม่อยากให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นใช่ไหมและคันนี้นะคะอยากให้ทุกบ้านมีเลยก็ว่าได้นะคะอยากให้ทุกบ้านมีเลยก็ได้ ราคา669,000่บาทได้รถครอบครัว7็ที่นั่งไซขนาดกลางผ่อนสบายเลยค่ะ1น0 0 0ตลอดสัญญานะแล้วมาดูห้องเครื่องของคันนี้นะคะอันนี้สตาร์เครื่องยนต์ไว้อยู่สังเกตได้รอยเครื่องไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าควันที่ไหลออกมานะขนาดเครื่องยนต์1,500ซีซีนะคะพี่เห็นเป็นเครื่องยนต์1ัน0 แต่ในเรื่องของการใช้งานพี่สาขับ9 0 1าสิบร้อยยสบายๆเลยนะคะกำลังดีนะคะกำลังดีเลยอ่ะดูในเรื่องของโครงสร้างกันต่อนะของกิ่งเป็นรถมือสองนะพี่แต่รถมือสองคัสเกตเอหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับฝากระโปรงเดิมแท้แผ่นกันความร้อนไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายนะคะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ต้องตกใจว่าเอ้ ลถฝุ่นเยอะจังจะได้สภาพนี้หรือเปล่าเราไม่ปล่อยรถตามสภาพนะคะแต่ในเรทราคาที่เราขายเราขายตามตลาดทั่วไปเลยนะแต่เอารถเกจเ A มาไว้ให้พี่เราคัดสรรรถมาไว้ให้พี่แล้วนะคะไม่ต้องไปตะเวนหารถให้เมื่อยนะคะไม่ต้องไปเสี่ยงดวงว่าตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วพี่ดูแผ่นเพจด้านในยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ถอดนะคะนี่ติดแน่นหนาอยู่แบบนี้เลยนะไม่แน่ใจเห็นไหมอรอสักครู่นะคะนี่เลย ่ารถสามารถตรวจเช็คประวัติได้นะคะพี่แผ่นเพจอยู่แบบนี้แนบชิดกับตัวรถเลยคานไม่มีคดไม่มีงอนนะคะไม่มีคดไม่มีงอเลยใครสนใจนะคะขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Veloz ล1.5ตัวพีเมีแยมปปี2023คันนี้ราคา669,000 ผ่อนเพียงแค่1 1 0 0 0ตลอดสัญญาใครสนใจนะคะติดต่อหาหน้องกิ่งได้เลยตามเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะใครสนใจเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะแจกโปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนนี้กันบ้างนะคะต้อนรับเดือนมาอาันวาคมก่อนสิ้นปีเรานะคะใครออกรถที่เพชรยนต์ในเดือนนี้นะคะรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.39%นะคะลูกค้าขาและที่สำคัญนะได้ลุ้นชิงโชคด้วยนะคะแกรนเซล์ของเราไม่ว่าจะเป็นซื้อรถรุ่นไหนก็ตามแต่นะคะได้ลุ้นเสี่ยงโชครางวัลใหญ่กับเราด้วยนะคะและได้ของกำนันไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมันโปรชัวในการล้างรถแบบพรีเมียมและขอรางวัลอีกมากมายเลยนะคะนอกนั้นยังไม่พอนะคะใครที่แนะนำเพื่อนหรือว่าคนรู้จักคนในบ้านมาซื้อรถมีค่า ขนมเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะพี่ขาถ้าสนใจนะติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะอะนอกนั้นยังไม่พอขออนุญาตแจกโปรเสรวนตัวใครอยากได้รถสวยๆนะคะแจ้งแอดมินได้เลยว่าดูคลิปน้องกิ่งมานะน้องกิ่งให้น้ำมันไปเลยค่ะ2,000บาทนอกนั้นไม่พอมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยค่ะอีก1ปีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเจ้ารถ MPV อะรถ MPV ขอโทษทีนะคะคันนี้ไว้ในดวงใจด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ